ฉันหลับไปสามรอบแล้วยังไม่ตื่นยังไม่ถึงอยู่ค่ะ
ได้หมดเลย
ตุกไปตุกไป
อุทยานอะไรก็ได้
เออก็ไปต่อเลย
ค่ะอยู่แต่
ตายก่อนไหม
สองชั่วโมงถึงได้
เกียรติขับรถวันนี้ค่ะ
ไม่ตอนแรกคิดว่าแบบเออมันจะไปเลยทางเข้าบ้านแพงอีกนิดนึงหมดว่ะ ก็เลยวิทยาลัยขับปุ๊บเลย ดีแต่ไม่มี
ไม่มันมันมีอีกเส้นหนึ่งไง
ป๊อกกี้หันหน้ามาหน่อย bye bye หน่อยเร็วๆ bye bye กล้องหน่อย วันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนนะ น้ำตกอะไรคะ
วันนี้อยู่กับพี่มาเมี่ยวกับพี่ออเล่งนะ
วันนี้เรามาเดินอะไรกัน
มากับสาวตปท
เดี๋ยวเราจะพาไปดูป้ายว่าเป็นป้ายอะไร อันนี้คือดาราสาว เดี๋ยวจะพาไปดูวันนี้แต่งหน้าสวย พี่น้องค่ะ
สาวตปทจ้า
พี่พรกับ
จะเป็นเส้นทางธรรมชาติเราจะขึ้น บ่อชุบตัวอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ข้างบนเลย
บ่อชุบตัวอยู่ตรงนี้นะเนี่ย
ข้างบนสุดค่ะ
สุดเลยต้องการชุบตัว
แล้วก็เดินลงมา เราจะไม่ไม่ลงทางเดินนะคะ
สามวัน
สามวันไม่ได้อยู่นี่นะคะ
เอาบ่
อันนี้คือนาคีนะคะ
มันเป็น
นาคีนะคะ
เอาบ่
แล้วก็เดินอ้อมมาฝั่งนี้แล้วก็เดินลงมา
เราจะมามาจุดที่เหมือนเดิมแล้วก็มาโผล่ตรงนี้
ใช่ค่ะ นี่ก็ ห้ามเด็ดดอกไม้ห้ามขูดขีดห้าม
ชอบไหมคะ
เก็บขยะนี่นะคะ
แต่ว่าฉันเหนื่อย สู้ไหม สู้ไหมคะสู้สู้เร็วสู้ไหมคะ ไลฟ์สดดีไลฟ์สดดี ไลฟ์สด TikTok ดี
สาวไลฟ์สดก็สาว creator นี่
creator มือใหม่ อันนี้ เอ ไอ ภาพนิ่งภาพนิ่ง เอ ไอ เออ ทุกคนอันนี้มันจะเป็นแบบนี้
เป็นแบบไหนอันนี้
เหนื่อยค่ะ อันนี้ได้ยินเสียงน้ำตกไหม
แม่แม่หลบพอก่อน
ขอบคุณค่ะ ป้าสวยจัง เหนื่อยมาก
เราสู้มากๆเลยใช่
เออต้องสวย
ดูเป็นผู้เป็นคนจังเลยคุณ เราสู้ไหม energy เราเยอะไหม
ไม่
เยอะสิ โอ้รู้สึกดีมากวันนี้เป็นการที่ออกมาใช้ชีวิตที่แบบ เฮ้ยตั้งแต่เกิดมา ยี่สิบสอง ปี <laughs> เราไม่เคยแบบอะไรแบบนี้มาก่อน แล้วเรามากับเพื่อนด้วยนะ มากับสาวตปทน้องออแล้วก็
เราก็เก่ง
ใช่เราเก่ง เรามันแบบเลิศอยู่แล้ว
เราเก่งกันเนาะ
ใช่ คิดซะว่าซ้อมมาไปเดินที่กรุงเทพ ช่วงที่เราเงินหมด
เดินจากสยามไปเซ็นเวิลด์
ใช่ feel แบบเหมือนแบบช่วงนั้น แม่บ้านทหารสู้ไหม หันมาปรบมือให้หน่อย
ป๊อกกี้เก่งเนาะ
เราจะถึงข้างบนน่าจะบ่าย
ปกติถ้าเร็วก็คือสองชั่วโมง ถ้าช้าคือสี่ชั่วโมงงั้นเราทำลายสถิติเป็นห้าชั่วโมงกันดีกว่า โอ้ my god
ข่าวเนาะ
ใช่
กล้องข่าวมากเหนื่อยแล้วอ่ะ
สู้ไหมคะ รู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้
เหมือนจะเป็นลม
ไม่ไม่ได้เป็นลม สนุกไหมวันนี้ อุ้ย ไกด์สาว เขาเรียนนิเทศนะคะคุณแม่คนนี้ เขาเรียนถ่ายรูปมา
เราได้มาลดถ้ำแล้ว
สี่แยกสี่แยกดงบัง
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ตอนนี้รู้สึกยังไงลูก เหนื่อยหิวหรือยังไงร้อนหรือยังไง
พูดไม่ออก ตอนนี้เราถึงไหนแล้ว ถึงไหนแล้วป๊อกกี้
ถึงบ้านตัว
โอ้ my gosh
ทุกคนถึงแล้ว เย้
นั่นน่ะคนเล่นน้ำ
อย่าแล้ว
นั่นน่ะคนเล่นน้ำ
เร็วไป
เหนื่อยไหมไม่เป็นไร
เราไม่เหนื่อยเรามีความสุข
ผีเสื้อตรงนี้ ทำไมถึงเป็นวันนี้
เออ
เราจะไปตรงนี้
ใช่
อร่อยค่ะ
ปกติขนมปังไม่อร่อยแต่มันเหนื่อยไงวันนี้ก็เลยอร่อย
อร่อย
ตัวนั้นเป็นบ่อที่ทุกคนจะลงไป มีใครลงบ้างนะ มีอ่ะป๊อกกี้ยกมือหนึ่งป๊อกกี้สองพี่เหมียว พี่เปาแล้วก็มีใครอีกนะนางเสื้อแดง อร่อยไหม
กรอบ
ก็จะประมาณนั้น
จริงเหรอ
ฟันแต่ว่า
ถ้าฉันตัดฟันมาเหล็กหลุดหมดปาก
รีวิวลูกชิ้นปลาระเบิดสิคะ เต็มสิบให้กี่คะแนน
อร่อยอร่อยให้ หกสกปรกให้แปด เหนียวค่ะให้แปด เหนียวให้แปด
ลงไปแล้วเราขอพร
เราจะไปดูคนที่ลงบ่อชุบตัวกันนะ
นั่นมาทางนี้
ไปเดินลงไปป๊อกกี้เร็วๆ เฮ้ยระวัง เข้าใจไหมคะ
คนไหนจะเป็นมือกล้องคะ
มากูถ่ายป๊อกกี้อย่างเดียว เธอไม่ต้องห่วงคนถ่ายรูปป๊อกกี้ห่วงเธอให้ลงให้ก่อนตอนนี้ เรื่องคนจะ
แม่เคยเล่นไหม
เออลงไปลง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 
ไม่จมเท่าไหร่
เอาหนึ่งสองสาม
มองกล้องมองกล้องก่อนมองกล้องมองที่ออเลสมองที่ออเลส สามสี่เป็นวิดีโอนะทีนี้
จ้า หนึ่งสองสาม เลิศ ขึ้นมาแล้วแม่ พี่ออเล้งสู้ไหม คนต่อไปใครเนี่ย หนึ่งสองสามค่ะ เอา หนึ่งสองสาม
Oh my god.
เราเป็นดาราเราต้องใจเย็นๆเราเป็นดารา บีม บีม หากันแดดไว้รอหน่อย <laughs> กันแดดฉันออกหมด
ฉันถ่ายแล้ว
Wow.
พนมมือค่ะ
หันหน้าไปทางโน้นนิดนึงข้างๆอ่า
เออ สวยสวย เลิศไปขึ้นมา